จากความล้มเหลวของฝรั่งเศสในการดำเนินงานขุดคลองมาก่อน ส่งผลให้เกิดการสร้างหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ด้านวิศวกรรมยุคใหม่และเส้นทางขนส่งสินค้าหลักของโลกเมื่อร้อยสิบปีก่อน สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้จะเป็นการเล่าเรื่องการขุดคลองปานามา หลังจากที่โครงการขุดคลองของฝรั่งเศสหยุดชะงัก ด้วยมีอุปสรรคมากมายทั้งปัญหาทางการเงินและโรคระบาด โครงการนี้ดำเนินการต่อไปจนสำเร็จและเกิดผลทำให้คลองนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นสะพานเชื่อมโลกได้อย่างไร มาดูมาชมกันนะคะ การขุดคลองปานามาเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่ต้องใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากเท่านั้น แต่ยังต้องเจอปัญหาวิศวกรรมอีกมากมาย จากการศึกษาประวัติการขุดคลองพบว่า หลังจากที่โครงการขุดคลองปานามาของฝรั่งเศสต้องหยุดไป ด้วยเหตุผลดังกล่าว มีประเทศที่เฝ้ามองโครงการนี้เห็นว่าอยู่ใกล้ประเทศตัวเอง จะเป็นประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจและการทหาร จึงสนใจและได้เจรจาขอซื้อโครงการขุดคลองจากบริษัทฝรั่งเศสมาทำเอง นั่นคือประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเพื่อนๆ จากแนวความคิดที่ว่าหากพวกเขาสามารถขุดคลองปานามาได้ ไม่เพียงแต่สามารถย่นระยะทางการขนส่งระหว่างชายฝั่งตะวันออกและตะวันตกของประเทศ แต่ยังสามารถควบคุมอเมริกาใต้ได้ทั้งหมด และการดำเนินการก็ได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ ในช่วงนั้น ปานามายังเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศโคลอมเบียค่ะเพื่อนๆ ในปีพ.ศ. สองสี่สี่ห้า รัฐบาลสหรัฐอนุมัติหลักการพร้อมเงินมหาศาลเพื่อซื้อกิจการขุดคลองต่อจากฝรั่งเศส และเจรจากับรัฐบาลโคลอมเบีย หากขุดคลองสำเร็จ แต่การเจรจาไม่บรรลุผล เพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัวเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ราคาค่าเช่าที่รัฐบาลโคลอมเบียไม่ยินยอมต่อรัฐบาลสหรัฐ อีกทั้งชาว Panama ก็ระแวงว่าโคลอมเบียจะไม่แบ่งปันผลประโยชน์ให้ ชาว Panama จึงร่วมมือกันปฏิวัติและประกาศตัวเป็นเอกราชค่ะเพื่อนๆ แล้วขอแยกตัวออกจากโคลอมเบียทันที โดยมีอเมริการรับรองความเป็นเอกราช และช่วยกดดันไม่ให้โคลอมเบียส่งทหารเข้ามาปราบปรามอีกด้วย เมื่อทุกอย่างเจรจาได้ อเมริกาจึงได้ดำเนินการในปีพ.ศ. สองสี่สี่เจ็ด รับผิดชอบพื้นที่ Panama และใช้จ่ายเงินจำนวนมากในการสร้างระบบสาธารณูปโภคที่พักอาศัยเพื่อลดปัญหาที่บริษัทฝรั่งเศสพบก่อนหน้านี้ ใช้เวลานานถึงสิบปีค่ะเพื่อนๆ จึงปราบและกำจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ การสร้างได้ดำเนินการมาด้วยความเรียบร้อย มีคนงานเสียชีวิตจากโรคระบาดและอุบัติเหตุจากการทำงานมากเช่นกันกับฝรั่งเศส มีการสร้างเขื่อนกั้นคลอง สร้างประตูน้ำภายในคลองเป็นช่วงๆ มีการทำงานที่เป็นระบบวิศวกรรมที่ซับซ้อนและประสานการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ มีกลไกสำคัญของการยกเรือยักษ์ข้ามทวีปด้วยระบบล็อก ที่ทำหน้าที่ปรับระดับเรือที่เหมาะสมกับความสูงของระดับน้ำทะเลที่แตกต่างกันของสองฝั่งมหาสมุทร ยี่สิบ เซนติเมตร การก่อสร้างขุดคลองสำเร็จและใช้เงินทุนสร้างเปรียบเป็นเงินไทยมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทไทยในสมัยนั้น เทียบกับปัจจุบัน สองแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะเพื่อนๆ และมีการเปิดใช้บริการเดินเรืออย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองสี่ห้าเจ็ด ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ หก ของไทย จากปี พศสองสี่ห้าเจ็ด เป็นต้นมา คลองปานามาถูกควบคุมโดยอเมริกา เมื่อปี สองห้าศูนย์เจ็ด มีการประท้วงอย่างรุนแรง เกิดการจลาจลด้านมีความอยากเป็นเจ้าของ จนรัฐบาล Panama ประกาศตัดความสัมพันธ์กับอเมริกา ปี พศสองห้าสองศูนย์ ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ จึงได้ลงนามถ่ายโอนการควบคุมคลองปานามาคืนให้แก่ Panama ในปี พศสองห้าสี่สอง แต่มีเงื่อนไขว่าอเมริกาจะยังมีสิทธิ์ที่จะสามารถใช้กำลังทหารปกป้องคลองเพื่อรักษาความเป็นกลางได้ สุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองห้าสี่สอง Panama ก็ได้รับอำนาจอธิปไตยเหนือคลองปานามาคืนจากอเมริกา จากการเปิดใช้งานส่งผลให้การขนส่งสินค้าลดต้นทุนเป็นระยะทาง แปดพัน ไมล์ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง เวลา และค่าประกันสินค้าหลากหลายประเภท เป็นเส้นทางขนส่งพลังงานจากอเมริกาไปยังเอเชียและยุโรป เป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศ ส่งเสริมให้ประเทศในเอเชียของเราสามารถส่งสินค้าไปยังยุโรปและอเมริกาได้ ในการเดินเรือข้ามคลองจะใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ แม้จะมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเวลาและระยะทาง ต่อมาในปี พศสอง ห้าห้าศูนย์ รัฐบาล Panama ได้เริ่มโครงการขยายคลองปานามา เพื่อรองรับเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่และกินน้ำลึกกว่าเดิม เพื่อเพิ่มรายได้เข้าประเทศ จากการที่ทั่วโลกกล่าวขวัญกันว่า ผู้นำสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบันจะทวงเอาคลองปานามาคืนนั้น จะเป็นไปได้หรือไม่ เมื่อรัฐบาลของ Panama กล่าวตอบโต้อเมริกาว่า ทุกตารางเมตรของคลองปานามา และพื้นที่โดยรอบเป็นของประเทศ Panama นี่คือสาระที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ ขอบคุณทุกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเล่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ